บางทีอุตุก็ใช้คำเตือนที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋ออันนี้มันง่ายมากครับเพราะว่า ลักษณะของการศึกษาอีกเหมือนกันนี่นี่ซ้ำอย่างที่เดิมผมเคยไปเรียนที่นอร์เวย์มาสามปีเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว คนเก็บขยะหรือว่าคนตกปลาซึ่งเป็นเพื่อนผมรู้จักกันเขาก็ตกปลาไปในในบ่อเสร็จปุ๊บเขาก็ดึงมาแล้วเขาก็จับปลาใส่กระป๋องเขาก็โยนลงไปในน้ำถามว่าทำไมไม่กินเราเนี่ยกินแน่นอนเลยเขาบอกว่าไอ้ปลาที่โง่ติดเบ็ดทั้งทั้งที่เบ็ดมันเนี่ยไม่มีเหยื่อเลยคือเบ็ดของเขาแบบว่าหมุนๆนะฮะ แล้วเขาบอกอ้าวทำไมมันไม่มันแล้วทำไมมันมันมันเห็นแล้วมันมันว่ายไปใกล้ๆแล้วมันไม่กินก็อ๋อเพราะปลาไม่มีแอร์แบ็กคือมันโดดขึ้นมาอ้าปากแล้วมันไม่สามารถเบรกได้มันก็เลยต้องไปตอดเบ็ด มันโง่มันไม่กินมันเดี๋ยวโง่เหมือนมัน
อืม โอ้โห
แต่ว่าเวลาที่ถามเฮ้ยแล้ววันนี้อากาศเป็นไงโอ้ยวันนี้จะมีแนวอากาศเข้ามานะเป็น cold front ก็คือแนวอากาศเย็นเดี๋ยวแนวแนวแนวเนี้ยจะมีฝนตกในน้ำหน้าคอยดูสิ แล้วผมก็เชื่อมันซื้อเสื้อหนาวใส่ปุ๊บผมหิมะตกมาเลยเพราะเราใส่เกงยีนเสื้อยืดอย่างซ่าเลยไปถึงแดดเปรี้ยงๆเลย นี่ก็คือเขาไม่ได้จบสูงแต่อีกฝั่งเวลาผมกลับมาอีกเดือนหนึ่งกลับมาที่ออสโลเจอคนไทยเรียนปริญญาเอกก็คุยกับเขาวันนี้อากาศเป็นไงเฮ้ยออกไปเถอะสบายวันนี้แต่พอบ่ายๆมาแล้วหิมะตกเราต้องวิ่งเข้าห้างไปซื้อเสื้อหนาวใหม่เพราะว่าไม่ได้เตรียมไปเพราะเชื่อมันเพราะเราไปครั้งแรก
อ๋อ
เห็นไหมว่าปริญญาเอกของเรากับ ไอ้คนที่มันเรียนน้อยๆแต่ว่าเขาบริโภคข่าวสารการศึกษาเขาเพราะ คำว่า front ของเขาเนี่ยเขาเข้าใจอย่างเราบอกแนวปะทะอากาศแล้ว definition คืออะไรคือนิยามคืออะไรเนี่ยมันต้องประสอนตั้งแต่เด็กแล้วมันถึงจะเตะ มันนั่นอุตุนี่พยายามหาคำที่ง่ายแต่ว่ามันเป็นเรื่องการศึกษาไงไม่ใช่ว่าง่ายแล้วมันจะถูกหรือว่าไม่ถูกถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ มีคนพูดให้ฉันฟังว่าบางทีเราใช้เทคโนโลยีในการคุมธรรมชาติมากเกินไปจนมันทำให้รู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่ต้องไม่ต้องออกแรงออกกำลังในการที่จะเรียนรู้คือรอแต่เทคโนโลยีอย่างเดียว
ครับ
กับการที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องมีเทคโนโลยีมากขนาดนั้นแต่ว่าฝึกให้มนุษย์เรียนรู้แล้วก็ศึกษาแก้ไขปัญหาสังเกตสังการทุกอย่าง มองว่าตรงนี้ประเด็นนี้ คิดยังไงฮะ
คืออย่างนี้ฮะคือโลกเราวันนี้มันเป็นคลื่นลูกที่สี่คลื่นลูกที่หนึ่งคือเกษตรกรรมนะฮะคลื่นลูกที่สองอุตสาหกรรมก็ทำงานกันไปคลื่นลูกที่สามนี่ก็เป็นไอที
ค่ะ
คลื่นลูกที่สี่นี่ปัญญายาณก็คือว่าตอนนี้เราต้องใช้มันสมองเพื่อปกป้อง สมัยก่อนเนี่ยการตรวจอากาศอาจจะใช้คนตรวจแต่คนตรวจอย่างมากก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่การตรวจอากาศที่ต้องการความละเอียดสูงอย่างที่สนามบินเนี่ยต้องการตรวจทุกห้านาทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราใช้คนได้ไหมไม่ได้เห็นไหมฮะบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างเช่นยานอวกาศตอนปล่อยไปเนี่ย ที่นาซาเนี่ยถ้ามีเมฆมีอะไรเนี่ยมีปัญหาไหมฮะมีปัญหาตกได้ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับภารกิจว่าคุณกำลังทำอะไรตอนไหน อย่างสมมุติว่าถ้ามีเชื้อพระวงศ์กำลังจะบินเนี่ย ถามว่าพยากรณ์ต้องละเอียดมากแค่ไหน จะต้องนำทุกๆทรัพยากรใหม่ที่เราที่เรามีเนี่ยมาระดม brainstorm กัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำที่สุด ประชาชนก็เหมือนกันเราก็ทำอย่างเดียวกันทำเท่าเทียมกัน แต่ถามว่าในปัจจุบันในความผิดพลาดเกิดจากอะไร ทุกคนก็รู้แล้วว่าปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาคือปรากฏการณ์อะไร เป็นโรค climate change ไหมไม่ใช่ มันเป็นปรากฏการณ์ปกติ ซึ่งนาซาหรือว่าองค์การอวกาศโลกเพิ่งมาใช้ดาวเทียมยิงไปอ๋อยิงไปปุ๊บไอ้ประเทศนี้นะมันกระแสน้ำตรงนี้มันมันเร็วเว้ยไอ้อุณหภูมิระดับน้ำทะเลตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำคือมองเห็นทีเดียวพร้อมกันทั้งว่าอ๋อมันมีผลกระทบซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราถึงรู้ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญามีมานานหลายหลายพันหลายร้อยล้านปีแล้ว แต่เราเนี่ยมีเทคโนโลยีเพิ่งไปจับมันได้นี่เรามาย้อนดูอุตุอุตุเนี่ย ก้มหน้าก้มตาพยากรณ์บนความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ซับซ้อนอยู่เนี่ยแล้วมันจะไปจับเอาอะไรเป็นสาระแม้แต่ในอังกฤษในอเมริกาตอนนี้อย่างอังกฤษหรือในยุโรปมีปัญหาเรื่องหิน
หิมะ
เห็นไหมฮะเขาพยากรณ์เจ็ดวันซึ่งดีกว่าเราเป็นร้อยเท่าเขายังพยากรณ์ไม่ได้เลย
เราเราพยากรณ์บางทีวันเดียว
คนยังไปตายที่น้ำ ใช่ฮะของเรายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ชัวร์สุดแล้ว
อืม
นะฮะ เพราะบ้านเขาเนี่ยมวลอากาศจะเป็นแบบหนาแน่นคือมวลอากาศเย็นเราเห็นแนวปะทะอากาศอย่างบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ equator มวลอากาศจะเบาบางการเกิดเมฆอย่างบ่ายและค่ำนี่เป็นคำพูดที่ผมว่าทุกคนได้ยินกันคุ้นหูแล้วแนวลมสอบคืออะไรแนวลมสอบ
บางคนท่องได้เลยอะค่ะ
เราจะเราจะรู้แต่เราจะรู้เอาแนวลมสอบเพราะอุตุพูดเนี่ยมันจะเหมือนกับ mapping เลยว่าอ๋อแนวลมสอบเนี่ยมันจะเกิดเมฆแผ่นนะ
อืม
แล้วมันจะเกิดฝนนะเพราะว่ามีแนวลมสอบเข้ามา convergence เนี่ยก็จะเกิดเป็นลักษณะเมฆแผ่นแล้วก็มีฝนขึ้นมาในที่สุดถ้ามันมีความรุนแรงหรือหนาแน่นเพียงพอ
ค่ะ วันนี้ฉันอ่านข่าวดูเขาก็ก็ขำๆดีเหมือนกันเขาบอกว่าที่สนามบินอย่างฮิทโธรเองเนี่ยก็ก็ออกมาพูดว่าที่ปัญหามันเกิดแบบนี้ที่จัดการหิมะไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยเกิดปัญหาแบบนี้บ่อย
ครับ ใช่
ที่อื่นๆเนี่ยเขาเกิดบ่อยเขาก็เลยจัดการปัญหาได้เร็ว นะฮะกลายเป็นเป็นภาพด้านนี้ไป ดร.อัดองค์เลยคะมองแล้ว บ้านเรามันยังบกพร่องตรงไหนอยู่ในเรื่องของ ของการเตือนภัยต่างๆเทียบกับเมืองนอกเขาหน่อยว่าเมืองนอกเขา เขายังไงแล้วบ้านเรามันมันขาดตรงไหนไปบ้าง
ผมคิดว่าการบริหารจัดการในระดับประเทศเนี่ย มันล้มเหลว
ค่ะ
ก็คือผู้บริหารประเทศนั่นเองนะครับนะฮะ ระดับนักการเมืองระดับสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องคอยดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเขาคิดแค่เมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งเอาแค่นั้นพอนะฮะดูว่าจะชนะเลือกตั้งหรือไม่แค่นั้นเองไม่ได้มองการไกลไม่ได้มองดูสาเหตุใช่เขามีกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องอะไรต่างๆเขาก็เรียกพวกเราเข้าไปพบเราก็ให้ข้อมูลกับเขาแต่เสร็จแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเขามองใกล้ๆไม่ได้มองในระยะยาวว่าเราจะต้องวิจัยเราจะต้องทำการทดลองเราจะต้องศึกษาเหมือนอย่าง เรื่องของดร.ก้องภพเนี่ยก็ต้อง
เป็นเรื่องใหม่
ศึกษา เป็นเรื่องใหม่เราจะต้องรีบศึกษาเราจะต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมีผลกระทบอะไรต่อต่อประเทศไทยของเรานะฮะแต่มันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องที่ ที่เป็นปัญหาว่าระดับสูงเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจ นะฮะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้เองครับ
ค่ะ กฎหมายกฎระเบียบของบ้านเรามีปัญหาไหมคะ
เรื่องกฎหมายคือคือ
ที่เกี่ยวกับสมมุติว่าเป็นเอ่อเรื่องของผังเมืองเองก็ตามหรือว่าการก่อสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์ที่มันจะมีผลกับถ้าหากว่าเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมา
คืออย่างอย่างประเทศไทยเนี่ยเรามี เริ่มมีรอยเลื่อนรอยร้าวหลายจุดนะครับทางภาคเหนืออย่างนี้เราจะมีรอยเลื่อนในเปลือกโลกของเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดแผ่นดินไหว
ค่ะ
นะฮะได้ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอย่างที่อำเภอแม่ริมเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางภาคตะวันตกของเราก็มีรอยเลื่อนรอยร้าวหลายหลายจุดโดยเฉพาะเมืองกาญ นะฮะแล้วก็ลงไปถึงกระบี่ถึง
ค่ะ
ภูเก็ตนะฮะจากระนองลงไปแล้วก็ขึ้นมาทางสุราษฎร์ธานีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจุดเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องออกกฎหมายการก่อสร้างบ้านเมืองนะครับจะสร้างบ้านก็จะต้องให้มันแข็งแรง นะฮะอย่างน้อย อย่างภาคเหนือเนี่ยต้องให้ทนต่อแผ่นดินไหวถึงหกริกเตอร์ นะครับถ้าไม่งั้น สร้างแล้วเดี๋ยวมันก็พังลงมาแล้วก็เป็นอันตรายต่อประชาชนนั้นเราต้องรู้ว่าจุดไหนจุดไหนที่มัน มันอาจจะมีภัยอันตรายก็ต้องออกออกกฎหมายตามนั้น
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ต้องมีการศึกษาอย่างละเอียด
ค่ะ
นะครับว่ามันจะเกิดปัญหาตรงไหนบ้างครับ
ค่ะอย่างเหนืออีสานเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรคะกลางเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าที่มันลุ่มต่ำอาจจะเกิดปัญหาน้ำท่วมใต้ก็มีเหมือนกันพายุหรือว่าจะเป็นน้ำท่วมดินถล่มได้เหนือกับอีสานล่ะคะห่วงตรงไหน
คือคือเหนือเนี่ยผมบอกแล้วมันมีรอยรอยเลื่อนของของเปลือกโลก
ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะเกือบจะทุกจังหวัดทางภาคเหนือ ทางอีสานเนี่ยไม่มี นะฮะจะมีก็ ที่ติดกับชายแดนลาวนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไม่มาก แต่ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับของเราเนี่ยแน่นอนพายุไต้ฝุ่นเข้ามา เราเรามีเวียดนามเรามีลาวมีเขมรกันเราป้องกันเราอยู่แต่ปลายหางของมันมันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ก็ต้องพิจารณาดูว่ามันมีอะไรที่จะเกิดขึ้น แต่น้ำท่วมฉับฉับพลันอะไรต่ออะไรพวกนี้จะมีหมดนะครับเกือบจะเรียกว่าทุกภาคเพราะในพื้นที่ที่ต่ำหรือที่น้ำมันจะไหลลงมาได้เราต้องป้องกัน นะฮะแล้วตรงไหนที่ดินมันจะถล่มลงมานะครับเพราะว่าฝนอาจจะตกหนักตามจุดต่างๆสิ่งเหล่านี้เราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังให้กับประชาชนต้องวางแผนให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติภัยเหล่านี้ครับ
ค่ะ ถ้าที่ฉันพูดแบบ เป็นประชาชนคนหนึ่ง พอฟังแบบนี้แล้วรัฐบาลอาจจะพึ่งยากสักหน่อย มนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการมีชีวิตบนโลกนี้อย่างปลอดภัยที่สุดเจอคำเตือนแบบนี้แล้วเจอภาวะจากภัยธรรมชาติแบบนี้แล้ว ทำยังไงคะขั้นต้นที่เราจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
คือ แต่ละจุดแต่ละจุดมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างโรงเรียนของผมก็แล้วกันนะครับ
ลพบุรี
ที่ที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่เนี่ยนะครับเราอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้เพราะมันเป็นร่องน้ำที่จะไหลลงมาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตือนต้องเตรียมพร้อม